ในคืนที่เด็กทั้งหมู่บ้านได้ยินเสียงเรียกชื่อ ถ้ำมืดหลังภูเขาก็เริ่มตื่น ความลับที่ถูกฝังมาหลายชั่วอายุคน กำลังรอให้ใครบางคนก้าวเข้าไป
ลูกแม่ ลูกแม่ มองอะไรอยู่หรอลูก นี่ลูกฉัน ทั้งตัวร้อนลุมลุม แล้วพอหลับก็ละเมอ เหมือนมีคนนั่งข้างๆเรียกชื่ออยู่ข้างหู
ลูกของข้าก็เหมือนกัน เอาแต่พูดว่ามีคนเรียกชื่อมันจากถ้ำ
มันแปลกมากแล้วนะแบบนี้ เด็กทั้งหมู่บ้านพูดแบบเดียวกันหมด
ถ้ามันเรียกชื่อแปลว่ามันไม่ได้เพิ่งตื่น
พ่อเฒ่าหมายความว่ายังไงหรือ
ถ้ำหลังเขานั่นมันไม่ใช่แค่โพรงหินหรอกนะพ่อผู้ใหญ่ คนสมัยก่อนเรียกมันว่าปากของสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูกหลานของพวกเราล่ะพ่อเฒ่า
มันไม่อยากได้เด็กๆหรอกแต่มันเป็นคำสาปที่เล่าต่อกันมารุ่นสู่รุ่นว่าถ้ำแห่งนั้นเป็นถ้ำมรณะที่มีเหล่าวิญญาณสิงสถิตอยู่ และหากพลังของพวกมันเพียงพอคำสาปก็จะวนรอบอีกครั้ง
ทำไมพวกวิญญาณถึงมีพลังสร้างเรื่องพวกนี้ให้เกิดขึ้นได้ล่ะพ่อเฒ่า
ก็เพราะในถ้ำมันมีเหล็กไหลซ่อนอยู่เหล่าวิญญาณหลายคงได้รับพลังจนสร้างเรื่องหลายๆขึ้นมาได้ ข้าว่าพวกเราคงต้องเข้าไปในถ้ำแห่งนั้นแล้วล่ะ
และถ้าไม่เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นเหรอพ่อเฒ่า
มันจะเรียกต่อจนกว่าเด็กๆจะเดินเข้าไปเป็นตัวตายตัวแทน หรือหากว่าเด็กคนไหนที่รับไสยเวทหลายนานต่อเนื่องก็อาจจะไม่รอดเช่นกัน
แล้วพวกเราจะเอายังไงกันดีล่ะพ่อเฒ่า ขืนปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่
เห็นทีว่าพวกเราคงต้องเข้าไปตัดเอาเหล็กไหลออกจากถ้ำเสียแล้วล่ะ แต่ทว่ามันเป็นเรื่องที่เสี่ยงเอามากๆข้าขอให้ผู้ใหญ่ไปกับข้าด้วย อีกคนขอให้เป็นชายที่แข็งแรงพร้อมที่จะช่วยเหลือเหล่าเด็กในยามวิกฤตแบบนี้
พ่อจะเข้าไปในถ้ำที่อันตรายนะลูก พ่อจะทำให้เองหายให้ได้ พ่อสัญญา ใช่ที่นี่ไหมขอรับ ถ้ำแห่งนี้เองหรือพ่อเฒ่า
ใช่แล้วถ้ำแห่งนี้เองแหละที่เราจะเข้าไป พวกเราต้องระวังตัวกันให้ดี
ยิ่งเดินเข้ามายิ่งขนลุกนี่มันอะไรกันนะ ขนาดข้าไม่ค่อยมีวิชาอาคมยังสัมผัสมันได้อยู่เลย
ไม่ใช่แค่นั้นนะที่สังเกตเห็นเหมือนว่าถ้ำมันขยับได้ ข้ารู้สึกว่ามันกำลังเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา
พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะพ่อเฒ่า
ชิดๆกันไว้อย่าแตกกลุ่มเด็ดขาด คงจะเป็นตรงนี้แหละช่วยกันตั้งลานพิธีเร็วเวลาไม่คอยท่าแล้ว นะโมพุทธายะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พวกข้ามาเพื่อช่วยให้เด็กๆหายจากไสยเวทความชั่วร้าย ได้โปรดดึงเหล็กไหลออกจากวิญญาณร้ายไม่ให้มันย่ำกลายผู้คนได้
แย่แล้วพวกวิญญาณในถ้ำนี้มันโผล่มาจากไหนกันนี่
เอามีดอาคมกันมันไว้ก่อนพิธีใกล้เสร็จแล้ว
เร็วหน่อยพ่อเฒ่าพวกข้าคงต้านทานมันไว้อีกไม่นานแล้วข้าก็กำลังรู้สึกว่าถ้ำมันกำลังเคลื่อนตัวแปลกๆเหมือนว่าโถงถ้ำมันหดลงหรือว่าเส้นทางจะปิดไม่ให้เราออกไปได้
เออน่าพวกเองกันท่าวิญญาณพวกนั้นไว้ก็พอ ข้าได้เหล็กไหลมาแล้วทุกคนรีบออกจากถ้ำอยู่ชิดๆกันไว้
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าไหวไหมไอ้วิญญาณพวกนี้มันไล่ตามมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ย
ดูท่ามันคงทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้พวกเราหนีไปได้สินะแบบนี้
ถ้ำก็เล็กลงมากแล้วถ้าขืนช้ากว่านี้มีหวังพวกเราได้ติดอยู่ในนี้ตลอดไปแน่ แย่ละสิช่องมันเล็กขนาดนี้คงต้องผ่านไปทีละคน
คืนเป็นแบบนั้นใครที่ต้องผ่านเป็นคนสุดท้ายก็ไม่มีใครกันด้านหลังให้มีหวังไม่รอดแน่
พ่อเฒ่าจะเอายังไงกันดี ฝากดูแลลูกข้าด้วยนะครับข้าอยากให้ลูกได้เติบโตและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หรือว่า
แต่เราเข้ามาด้วยกันตอนอยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกันสิวะ
ข้าเห็นสีหน้าของพ่อเฒ่าข้าก็พอจะรู้ว่าไม่มีทางอื่น ถ้ามันจะเป็นทางที่ทำให้ลูกข้าได้ใช้ชีวิตต่อไปข้าก็จะเป็นคนรับหน้าที่นั้นเอง มันจะต้องมีทางอื่นสิวะแกอย่าเพิ่งถอดใจ ไม่มีหรอกขอรับข้าว่าพ่อเฒ่าก็รู้ดี พวกท่านรีบไปกันเถอะเพื่อให้เด็กๆในหมู่บ้านและลูกอันเป็นที่รักของข้า ไปกันตอนนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
แม่ครับ เมื่อคืนผมฝัน ผมฝันว่าพ่อมาหาและกอดผมไว้ เอ๊ะ ว่าแต่พ่อไปไหนเลยคะแม่
พ่อเขาออกเดินทางไปในที่ไกลแสนไกล แต่พ่อเขาฝากบอกลูกว่าไม่ต้องกลัวแล้วนะ
หมู่บ้านของเรารอดพ้นจากเรื่องร้ายๆได้สักที แต่ก็ต้องแลกมาด้วยหนึ่งดวงจิตที่ไม่ควรแลก
ข้าละนับถือใจจริงๆขอให้ไปสู่สุคติเถิด ความเฮี้ยนจะมาเยือนคุณ คืนขวัญผวา